โอเคครับผมก็สวัสดีพี่หัวโปกและเด็กของเกมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับโอเคนะครับผมแล้วมาอยู่กับผมที่ผมไม่ได้ลงเกมแบบ Gta นานมากเลยนะครับก็ขอโทษทุกคนกันด้วยนะครับผมลงแต่ Free Fire ในช่วงนี้นะเออใครที่อยากเห็นดูผมดูผม stream นะครับผมก็ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนะผมก็ไปดูนะครับผมก็วันนี้นะครับผมเป็นวันที่ผมขึ้นแก๊งลิมิเลนนะครับเป็นวันที่สองนะครับวันนี้ผมก็จะมาตึงหน่อยนะครับแบบใส่ชุดแก๊งทำงานดงงานดำมาด้วยพวกตำรวจเดี๋ยวมันจะเกรงขามผมหรือเปล่านะครับพอดีผมก็เป็นแก๊งที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนี้ครับโทษทีโอเคครับผมไปดูไปดูคลิปดีกว่าไอ้เหี้ยปะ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  ก่อนแรกจกปูนดีกว่าดูจกปูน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  ดูตังในบัญชีก่อนดิตังในบัญชีแบบพอมีจ่ายค่าปรับหรือเปล่าขอดูก่อนละกันเออตังในบัญชีมีสิบสามบาทไอสัตว์ โอเคแล้วผมก็จะมาทำ challenge เลยกันนะแบบแบบว่าเออแบบจกปูนงานดงงานดำแบบไม่โดนตำรวจจับเลยอ่ะ <laughs> น่าจะสนุกนะไอสัตว์โอเคปะปะปะ ทีแรกเลยแล้วกันนะไอสัตว์เอ้ยแต่ข้าวน้ำกูยังไม่ได้กินเลย ไอ้เหี้ยไม่มีไม่มีตังค์ซื้อข้าวน้ำกินไอ้เหี้ยคนดูกูไม่มีตังค์ซื้อข้าวน้ำกินไปขอตังค์คนอื่นก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวตัดมาตอนที่ขอคนอื่นเสร็จแล้วนะไอ้เหี้ย นะครับทุกคนไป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 จากวันนี้กูกินข้าวเติมน้ำอาหารครบแล้วไอ้เหี้ย ไปไปไปปฏิบัติการเงินดำไปเดี๋ยวไปจกปูนเดี๋ยวไปจกปูนไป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 โอเคนะครับเมื่อแบบง่ายก็น่าจะเป็นประมาณรอบปีนะครับที่พี่ไม่ได้แบบได้เออน่าจะเป็นรอบแบบรอบอาทิตย์หนึ่งเลยครับที่พี่ได้กลับมาทำงานดำเพราะว่าพอดีพี่ไปตึงเกม Free Fire มาครับใน live stream พี่ใครที่อยากดูพี่ stream ก็นั่นนะครับก็ลิงก์โปรไฟล์อยู่ข้างล่างนะโอเคนะครับผมแบบก็ถ้าแบบกูพลาดอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดีพี่ผมก็ไม่น่าพลาดหรอกเพราะว่าผมมันตึงสุดแล้วไงพวกงานดงงานดำอะไรอย่างเงี้ยใครที่แบบจะมาลบล้างคำสาปผมอ่ะมันก็ไม่มีไงเพราะฉะนั้นแล้วผมเวลาผมทำงานดำหรืองานอะไรเนี่ยมันก็จะไม่มีใครสามารถที่ยิงยางผมได้ไงเพราะว่าผมตึงผมตึงทุกอย่างบนโลกไว้เนี่ยคือแบบมันไม่มีใครสามารถทำกูได้เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ชอบก็อย่าลืมไลค์สำหรับใครด้วยนะครับผมกดแชร์ด้วยอ่ะ <laughs> ไปกูจัดแม่งเลยแล้วกันไปมาดูมาเฮียตำรวจอ่าตำรวจสี่คนตำรวจมากูขอแบบทั้งสอนอเลยนะขอแบบทั้งสอนออ่ะแบบขอแบบขอแบบจัดจัดแบบดับหนับจัดจังหนับจังหนับเลยอ่ะมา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  ใช่จกแม่งเลยแล้วกัน เฮึบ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 โอเครอตำรวจมารอตำรวจมาคนดูรอตำรวจบ้าย่า ย่าสูตรกูมันต้องแบบเออมันต้องไม่ให้มันจะต้องห้ามโดนตำรวจจับเว้ยไอ้ย่าคือแบบกูตึงจริงเว้ยมึงรอมึงรอมึงรอคนดูมึงรอ มาดูครับรอบนี้แบบตอนแรกผมเห็นตำรวจอยู่ในโรงพักเต็มเนี่ยตอนที่ผมไปขอตังค์ตำรวจอะตำรวจอยู่ในโรงพักเต็มไงผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะมาหากูทันหรือเปล่านะถ้าไม่มาก็แบบว่า หนึ่งถุงหลำหลำ <laughs> หนึ่งถุงหลำหลำอะครับคนดู ไปไปจ้ากูไปเลยจ้า หนึ่งถุงหลำหลำเว้ยเฮ้ยมาแล้ว รอรอจังหวะนี้ผมจะรอจังหวะนี้ผมจะรอ เรื่องถ่วมล้อมหลำอะ ไอ้เหี้ยมันติดอะไรวะไอ้เหี้ยไปไม่ได้คนดู ไอ้น้องผมไปไม่ได้เมื่อกี้นั้นมันผมไปไม่ได้ผมติดแล้ววะ มาดิเอ้า ผมรอดแล้วเหรอครับพอดีผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ <laughs> คือแบบคือแบบตำรวจเมืองนี้มันก็โง่นะครับใครที่อยากเล่นใครที่แบบว่าอยากเล่นประเทศนี้แบบตำรวจแบบบื้อๆครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้นะครับก็ใครที่อยากเล่นก็มาเล่นได้นะครับผม <laughs> คือแบบผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมก็แบบหนีตำรวจแบบเหินเดียวสองเหินอะไรเงี้ยครับคือแบบหลุดแล้วหรอคือแบบผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะใครที่แบบอยากเล่นประเทศแบบนี้นะครับก็มาเล่นได้นะครับผม <laughs> คือแบบคือแบบผมก็งงไงทำไมทุกวันนี้ผมมันทั้งเก่งทั้ง Free Fire เก่งทั้งแบบว่าเก่งทั้ง Gta ผมก็ไม่เข้าใจไงโอเคนะผมจังหวะนี้เดี๋ยวผมขอแบบเอาปูไปเก็บก่อนแล้วกันนะไอ้เหี้ย เฮ้ยเสียงตอรอ อ๋อจังหวะนี้เก็บไปเหี้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงตอรอเหี้ยใจหายแว่วเลยคุณดู ใจกูแป้วเลยใจกูแป้วเลยใจกูแป้วเก็บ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 เออสวยสวยสวยไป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  จังหวะนี้กูได้เกียร์ตำรวจเหี้ยกูได้เกียร์ตำรวจจริงคนคน คือแบบผมก็บอกเลยนะครับว่าในประเทศเนี้ยคือแบบตำรวจคนไหนก็ไม่เอาผมเอาผมไม่ลงไงคือคนดูก็ไม่เคยเชื่อผมไงถ้าแบบคือแบบผมก็แบบตึงนู่นตึงนี่ของจริงอ่ะคือแบบเวลาผมทำอะไรคนดูก็จะไม่เชื่อผมไงแบบผมก็บอกอยู่ว่าผมไปเรียนการยิงหัวมาจากนิวรัสเจอรี่ซอยแบบซอยทอมแอนเจอรี่โรงเรียนแบบโรงเรียนแบบซาลาซาลาบัตตี้อ่ะคือแบบผมก็ตึงจริงไงคือแบบทำอะไรมันก็ตึงไปหมดอะครับน้องๆโอเคครับไปไอ้เหี้ยถุงต่อไปเลยแล้วกันไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกูหากูอย่าหาที่เลย มาถุงต่อไปเลยกันนะคือแบบผมก็ไม่ค่อยอยากจะบอกเบอร์แบบอะไรอยู่แล้วไงคือแบบทำทำไปเถอะคือแบบทำไปไงผมก็เก่งอยู่วันนั้นค่ำครับ อ่ะตรงนี้แม่งเลยแล้วกันนะ ไม่ต้องไปไหนนะคือแบบกูตึงจริงไงคนดูครับมาใส่เลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกูใส่แม่งถุงที่สองเลยแล้วกันนะเรามาดูนะครับผมแบบผมจะโดนจับหรือเปล่าเนี่ยแต่ผมไม่โดนถ้าผมไม่โดนจับก็แสดงว่าผมตึงนะคนดูก็ต้องยอมรับผมนะครับว่าผมตึงจริงแบบต้องยอมรับผมไม่แหละว่าผมอะทำอะไรก็ตึงไปหมดนะครับขออย่าขออย่าให้มันยิงยางกูหนึ่งยาง เอ้าตำรวจไม่มาเหรอเอ้า คือยังไงครับคือแบบตำรวจไม่มาผมก็บอกเลยไงเพราะว่าผมแบบเหินแบบรอบเดียวหลุดเลยอะตำรวจก็ไม่ค่อยอยากยาวผมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะชื่อเนี่ยว่าคนนี้กำลังจกปูนอยู่นะอะไรเงี้ยคุณตำรวจเขาไม่อยากเสียเวกับผมไงเสียเวเสียเวลงเสียเวลาอะไรเงี้ยคือแบบตำรวจเอาผมหมดไงแบบเขาไม่ค่อยกล้าจะเล่นกับผมเพราะว่าผมมันตึงเกินอย่างเงี้ยครับโทษที <laughs> โอเคเฮียเดี๋ยวไปเก็บก่อนไอ้เฮียบนแต่โมเดี๋ยวโดนจนเดี๋ยวโดนจนได้ไอ้เฮีย ไอ้สัสโมทุกวันโมไม่หยุดกูเนี่ยไอ้เหี้ยแต่มันก็คือเรื่องจริงนะครับโทษทีผมนะมันตึงที่สุดแล้วในเมืองไฟเอ็กทาวนะครับใครที่อยากเล่นอ่ะเหมือนเดิมนะครับลิงก์ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมก็กดเพิ่มเติมมันจะขึ้นเองนะครับผมเออมาเก็บก่อนแล้วกันปะ เก็บแม่งเลยแล้วกันเก็บใส่ไปเลยหนึ่งถุงอ่ะสองถุงแล้วเหรอเพิ่งแบบแป๊บเดียวเองนะครับคือสองถุงแล้วเหรอคือผมไม่ได้ทำอะไรนะคือทุกวันนี้คือแบบเวลาผมเข้ามาในประเทศนะคือแบบยังไงอ่ะผมก็แบบอะไรอ่ะแบบขี่รถไปขี่รถมาก็มีแต่คนไหว้เว้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้พี่เออพี่เปเล่ครับพี่เออเออในเมืองผมชื่อเปเล่นะในไอซีผมอ่ะก็แบบพี่ไปลงเปเล่ครับพี่ผมขอเข้าแก๊งพี่หน่อยครับผมพี่แก๊งพี่ตึงเกินผมก็บอกว่าโอ้น้องน้องน้องมีน้องมีดีอะไรอ่ะผมก็บอกน้องมีดีอะไรนะเขาบอกว่าผมมีดีเดียวคือปากแซบเออผมผมรับเลยนะผมรับเลยนะผมรับเลยผมรับเลยแบบผมแบบเขายิ่งชอบเลยพวกเด็กปากแซบแบบแต่ขอแบบไม่ไม่พวกไม่ไม่บูลลี่ร่างกายไม่บูลลี่ร่างกายแล้วก็ไม่บูลลี่พวกแบบแบบว่ายังไงอ่ะพวกเขาเรียกว่าไงด่าบุปการีนะครับใครแบบไม่ด่าบุปการีอ่ะแบบกูกูตาลุกเป็นหัวใจเลยกูชอบเลยอ่ะโอเคที่เดิมแล้วกันใส่แม่งถูกที่สามเลยกูจะดูนะครับว่าตำรวจมันมันจะเอากูไหมถ้าแบบตำรวจมันเอาผมจริงๆหรือว่ามันจับผมได้เนี่ยก็แสดงว่าตำรวจมันมาทางสอนอนะครับถ้าแบบมาคนเดียวสองคนสามคนเงี้ยเอาไม่ได้ นะครับจริงถ้าแบบตลอแบบว่ามันมันจะเอาผมจริงๆคือมันต้องมาทั้งสอนอเว้ยคือมันถึงจะเอาผมลงเว้ยใช่ไหมครับทุกคนน้องๆน้องๆหนูๆเออเออเออ เอาเฮียกูจะเอากูเอากูเฮียกูมัวแต่พูดเฮียแม่งเก็บไม่ได้เลย มามาทุกคนครับมาจังหวะนี้ผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเอาจริงกูเอาจริงกูเอาจริงไอ้เฮียมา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  กูเอาจริงกูจกจริงกูจกจริงคือแบบยังไงอะครับเนี่ยกดอีเลยแล้วกันโชดชี มาจกเลยแล้วกันครับพอดีแบบตำรวจน่าจะมาผมนะตอนเนี้ยมาไอ้ตำรวจอยู่หน้ากลาดกลางเห็นไหมใช่ปะวะใช่ตำรวจไหมเมื่อกี้น่ะ เอ้า คือแบบยังไงครับผมก็บอกแล้วเห็นไหมผมแบบมันตึงเกินอ่ะคุณตำรวจผมจบแบบชิวๆอ้าว เฮ้ยอีเหี้ยมาแล้ว ใช่ไหม เฮ้ยมาดิมากูดิเดี๋ยวคนดูแล้วคนดูคลิปนี้มึงไม่คลิปนี้มึงไม่คลิปนี้มึงไม่เหงากันแล้วคนดู กูตึงจริง
สวัสดีค่ะ คุณเปเล่
สวัสดีครับคุณเปโนครับสวัสดีครับ
สุดสวยนะคะ สุดสวยมากเลยค่ะ
<laughs> คิดถึงเหมือนกันคิดถึงเหมือนกันครับไม่ได้ใส่นาน
คิดถึงชะมุดเลอุ
ครับ ปะปะปะ มาคนดูไอ้ย่าเป็นไงบอกแล้วมีแต่คนเคารพกูเป็นไงไอ้ย่ากูบอกแล้วมีแต่คนเคารพกู เอาเหินเดียวพอ โอ้โหโอ้โห อะไรคอนโดเขาแบบยังไงครับผมบอกแล้วผมว่าแบบ มาดิ หลุดแบบชิวๆ ไอ้เชี่ยกูตกน้ำคนดู ไอ้เหี้ยความเร็วมันไม่พอความเร็วมันไม่พอคนดูกูตกน้ำไอ้เหี้ยกูโดนได้เลยกูดูคลิปที่กูโดนคลิปที่กูโดนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแอบไปเนียนแอบไปเนียนมันแอบไปเนียนไอ้เหี้ย ไปแล้วจ้าเหี้ยกูไปแล้วจ้า ไอ้สัสไอ้คนดูเอ้ยกูโดนเหี้ยคือแบบหลุดแล้วอะครับคือแบบจะครับคือแบบหลุดแต่กูแบบกูแบบกู กูเสียรถนะครับโทษทีหลุดแบบเสียรถไอ้เหี้ย กูต้องเสียตังค์พาวอีกสองพันใช่ไหมไอ้สัตว์โอเคนะผมก็ขอไปคลิปตรงนี้แล้วกันนะอีแดกแม่งงี้แหละโอเค โอเคนะผมใครที่ชอบก็อย่าลืมไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ โอเคป่ะสำหรับคลิปที่ผมไปแล้วเฮียกูต้องให้คนมารับกูใช่ไหมเนี่ยเฮียโอเคนะครับผมใครที่อยากดู stream ผมสดก็ลิงก์เพจใต้คลิปนะครับผมก็มาดูได้นะครับผมโอเคครับผมไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ